โอเคค่ะคำถามข้อแรกให้เขียนวันเกิดของอีกฝ่ายค่ะ
หนึ่งสองสาม
น้องแบงค์เกิดวันที่เท่าไหร่คะ
ถูกไหมครับ
เจ็ดพฤศจิกาสามแปดครับ
คุณแม่คะ
แม่เกิดยี่สิบสองมีนาศูนย์สี่ค่ะ
เย้ข้อที่สองนะคะ อาหารที่อีกฝ่ายชอบทาน
ยากครับ
สองสาม
คุณแม่แบบไม่ค่อยชอบกินเนื้อสัตว์ครับ ก็เลยตอบเป็นเจ
ถูกครับ
ถูกต้อง
ไม่ผมชอบกินอาหารตามสั่งแล้วอาหารตามสั่งที่ชอบสั่งก็คือเมนูนี้ครับ
ข้อต่อไปค่ะ สเปคลูกสะใภ้
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามน่ารักเรียบร้อย โอ้
เอาอย่างไร
ยของเราล่ะคะทำไมถึงชอบแบบเรียบร้อยเรียบง่าย
ครับผมก็จริงๆ ก็ชอบคนน่ารักครับ แล้วก็เรียบร้อยก็จะดี จริงๆก็ถ้าเรียบร้อยก็จะดีแต่ว่าถ้าไม่เรียบร้อยก็ค่อยๆปรับกันก็ได้ครับ ส่วนเรียบง่ายนี่คือก็ผมเป็นคนแบบผมคนง่ายๆครับผมอะไรก็ได้ถ้าเขาแบบว่าเข้าใจผมก็ก็น่าจะไปกันได้ครับโอ้ยากเลยนะ
เอาค่ะขอบคุณ
เออ
เอาไป
เอาจริงๆแบบจริงๆที่บ้านผมไม่ค่อยไม่ค่อยไปเที่ยวกันเท่าไหร่ส่วนถ้าจะไปเที่ยวก็เวลาไปแข่งกีฬาครับต่างจังหวัดจังหวัดนู้นจังหวัดนี้คือในอีสานก็ไปเกือบมาหมดแล้วภาคเหนือก็มีบ้างภาคใต้ก็มีบ้างนิดหน่อยคือแบบไปแข่งกีฬามันต้องไปแข่งแบบพวกเวลาไปต่างจังหวัดเงี้ยก็ไปแข่งก็ถือว่าไปเที่ยวด้วยแต่ไม่รู้ว่า <laughs> แม่ก็อยากไปที่ไหนฮะ
หนึ่งสองสาม
แม่ อันนี้ที่แม่
เฮ้ย
คุณแม่รู้ไหม
เอ่อเพราะว่าครอบครัวแม่ก็ไม่ค่อยได้ไปไหนด้วยกันค่ะ นอกจากพาลูกไปแข่งกีฬา
ทำไมน้องแบงค์เลือกเป็นขอนแก่น
ครับผม ขอนแก่นนี่คือบ้านผมครับ
อ๋อ
ใช่
ว่าไง
ต่อไปให้คุณแม่ทายของน้องว่าน้องอยากไปเที่ยวที่ไหน
หนึ่งสองสามโบบามา
เพราะว่าตอนอยู่ในรายการที่แบงค์บอกว่าอยากไปเกาะล้าน
ใช่ครับตอนแรกก็อยากไปเที่ยวคิดไปไปมาๆคือก็อยู่นี่ก็เหมือนได้เที่ยวแล้วแหละครับก็คือถ้าว่างก็ผมก็อยากอยู่บ้านเงียบๆครับครับผม
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะเพราะว่าเป็นครั้งแรก
ครับผมผมก็ตื่นเต้นครับก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ได้ถ่ายกับคุณแม่ครับเมื่อปกติจะถ่ายรูปธรรมดาผมจะเอาบอกตรงว่าผมไม่ค่อยชอบถ่ายรูปกับคุณแม่เพราะว่าตอนเด็กๆแบบเป็นแนวแบบแกมแกมบังคับมาตั้งแต่เด็กแล้วมาถ่ายรูปมาถ่ายรูปหน่อยอะไรก็เลยจะแบบจะไม่ค่อยชอบครับหมายถึงว่าถ้าคนบอกว่าเออถ่ายรูปปกติแต่ว่าเวลาผมถ่ายเสร็จปุ๊บไม่จบแค่นั้นก็ถ่ายต่อเรื่อยๆอย่างเงี้ยผมจะเป็นคนแบบผม <laughs> ผมแบบเบื่อครับก็เลยแบบเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบถ่ายการนี้ก็เป็นแบบถ่ายแบบจริงจังครั้งแรกก็ตื่นเต้นครับไม่อันนี้คือต้องบอกก่อนว่าคุณแม่ผมมาจากขอนแก่นเลยครับ
อ่า
คือใช่ก็คือรู้ว่าจะได้ถ่ายคุณแม่ก็เลยโทรไปถามก่อนเลยว่าว่าคุณแม่ว่างไหมแล้วคุณแม่ก็ตอบกลับมาว่าอยากให้ไปถ่ายด้วยไหมอะไรเพราะเขารู้ว่าผมไม่ชอบถ่ายรูปเลยบอกได้ได้ก็ถ่ายได้ครับใช่
ก็ส่วนมากจะขอกอดเขาอะค่ะ แล้วเขาก็เขิน
ก็แบบเวลาถ่ายรูปชอบเรียกผมไปถ่ายรูปถ่ายรูปอะไรเงี้ยทุกทุกกิจกรรมที่ทำเวลาแบบแข่งกีฬาอย่างเงี้ยครับก็ผมเป็นนักกีฬาลีลาศมาก่อนก็จะถ่ายรูปบ่อยถ่ายรูปเยอะครับใช่
ก็จะให้คุณแม่กอด ก็ภูมิใจมากค่ะ ตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ เพราะว่าพี่แบงก์ก็ไม่เคยทำอะไรให้ให้คุณพ่อคุณแม่เดือดร้อนสักเรื่องค่ะ แล้วยิ่งภูมิใจมาก ที่พี่แบงค์ได้มาอยู่ครอบครัวสุขสันต์เลยค่ะ อ่า แม่ก็ขอขอบคุณพี่แบงค์ที่พี่แบงค์ทำเพื่อครอบครัว แล้วก็อยากขอโทษพี่แบงค์ที่แม่ไม่มีอะไรให้พี่แบงค์
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
แต่สิ่งที่แม่ให้แม่ก็ให้ให้ลูกทั้งหมด
เนี่ยเสียงสั่นไปอีก <laughs> โอ้รักคุณแม่ครับก็จริงๆก็จริงๆผมไปกับคุณแม่ตลอดแทบจะตลอดเวลาก็ก็ว่าได้ตอนเด็กๆเพราะว่าแข่งกีฬาบ่อยแล้วคุณแม่ก็เกาะขอบสนามติดขอบสนามทุกสนามที่ผมไปครับใช่จริงๆก็อาจจะว่าอยู่ด้วยกันบ่อยจนแบบว่ามันเป็นปกติไปแล้วครับอาจจะไม่ค่อยแสดงออกอะไรมากเท่าไหร่คิดว่ามันเป็นปกติใช่ครับก็อยากขอบคุณคุณแม่ครับที่สนับสนุนมาตลอดครับผมครับผมสำหรับผลงานนะครับก็เร็วๆนี้ที่กำลังจะ on air เลยนะครับก็เป็น The Moment Since ครับก็สามารถพูดได้ไหมว่า on air อะไรทางไหนก็จะ on air ทาง ไลน์ ที วี นะครับวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้เวลาสองทุ่มครับผมแล้วก็มีเพลงใช่เพลงชื่อเพลงตั้งแต่นั้นครับผมเป็นคนร้องเองกับคอปเตอร์ครับผมยังไงก็ฝากทุกคนฟังกันด้วยนะครับแล้วก็ที่จะมีอ่า on air ปลายปีนี้ก็จะเป็น Gen Y The Series ครับก็เดี๋ยวจะเริ่มถ่ายกันแล้วแล้วปลายปีนี้ได้ดูกันแน่นอนครับผม